สวัสดีครับ วันนี้เช้านะครับ เวลา เก้าโมงนะครับ ผมจะมาทำการให้อาหารลูกปลานะครับ ลูกปลากัด ด้วยสิ่งนี้ครับง่ายๆเลยนะครับ เต้าหู้ไข่หรือเต้าหู้เต้าหู้หลอดนะครับ ซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายของเอ่อของสดนะครับ วิธีการให้ไม่ยากนะครับผม เราจะเริ่มจากการให้โดยการของผมเนี่ยจะใช้แบบเป็นการ ให้เป็นก้อนนะ ตัดเป็นประมาณสี่เหลี่ยมนะครับ ก้อนก้อนเหลี่ยมๆคือที่ผมให้อย่างนี้คือคือหลายท่านอาจจะให้แบบเป็นใช้ตะกอตะแกรงนะครับ ในการกรองให้ละเอียด แต่ผมสังเกตดูแล้วคือน้ำเขาเสียบ่อยมากครับ ถ้าอย่างนั้นน้ำน้ำจะเสียบ่อย เวลาลูกปลากินไม่หมดเศษเล็กๆเนี่ยเราจะเก็บเก็บยากมากครับ ผมเลยใช้วิธีให้จากจากการเป็นก้อนให้ลูกปลาเขาเข้ามาแทะแทะกินเองนะครับ ก้อนก็จะประมาณนี้ครับ ตัดประมาณก้อนนี้ ก่อนเราจะมันเราล้างล้างน้ำก่อนนะครับได้หลายรอบนะครับ ล้างน้ำทิ้งได้หลายรอบเพื่อให้กลิ่นคาวของไข่นะครับ ออกไปเยอะที่สุดนะครับ ผมจะให้ให้กินแบบนี้เลย ให้เป็นก้อนแบบนี้เลยนะครับ ก็หย่อนลงไปเลยครับนะครับ ลูกปลาก็เข้ามาตอดนะครับ อันนี้ปลาอายุประมาณสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์เขาเขาก็เริ่มกินได้แล้วกินเป็นแล้วนะครับ มื้อเช้าจะเป็นเต้าหู้ไข่นะครับสำหรับคนไม่มีไรนะครับ ใช้ชั่วคราวได้นะครับ หรือเป็นอาหารเสริมได้นะครับ ผมก็จะให้แบบนี้เลยนะครับ ให้เป็นก้อนเลย ซึ่งเวลาลูกปลากินไม่หมดเนี่ย เราก็จะทำการเอาออกนะครับนะครับ แต่พี่ๆบางคนเขาก็ใช้เป็นตะแกรงนะครับ หรือก็ช้อนช้อนมาคาบี้ให้เป็นผงเล็กๆนะครับ เพื่อให้ลูกปลากินง่ายขึ้น แต่ข้อเสียก็คือน้ำจะเน่าเสียเร็วครับผม เพราะว่าเศษอาหารที่เหลือจะหมกหมมอยู่ในในในบ่อปลานะครับทำให้น้ำเสียบ่อยมาก ผมเลยลองใช้วิธีนี้ดูก็ก็โอเคนะครับ ลูกปลาก็กิน เข้ามารุมกินกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะกัดจะแทะกินของเขาไปเองนะครับ อย่างนี้เป็นปลาโตหน่อยนึงนะครับผม อันนี้เป็นตัวเมียที่ผมผมแยกไว้นะ เอาไปเพาะนะครับ ก็จะให้เหมือนกันนะครับ ตัดเป็นก้อนนะครับ หย่อนลงไป เขาก็จะมากินเหมือนกันนะครับ คือเศษตะกอนมันจะน้อยมาก เศษที่เล็กๆเล็กๆที่เหลือเนี่ยน้อยมากนะครับ เปรียบเทียบกับการที่เราไปไปไปขบี้ นะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ มื้อเช้านะครับ เป็นไข่ อ่าเต้าหู้ไข่นะครับ หาซื้อง่ายหลอดประมาณสิบบาท นะครับ เป็นอาหารทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มีลูกไรหรือว่ายังไงนะครับ ครับผมก็ได้ผลดีนะปลาอ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ โอเคครับผมจบไลฟ์แค่นี้ครับครับ สวัสดีครับ